สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรชนาสมทองค่ะ
เอา วันนี้มาหาปู่แต่เช้า ปู่อยากจะทราบว่าเห็นหนูแต่งตัวอย่างเงี้ยว่าใส่อะไรทำอะไรกันเนี้ย ไหนพูดให้ฟังสิ
อ๋อ นี่ก็คือเสื้อในทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเลยนะคะว่ามีอุปกรณ์ทำความสะอาดในร่างกายอย่างนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือหมวกกันฝุ่นที่หล่นจากหัวค่ะ หรือฝุ่นหยากไย่พอเวลาเราปัดข้างบนค่ะ
อ่า จ้า
แล้วก็อันที่สองถุงมือค่ะ เอาไว้กันสิ่งสกปรกเข้ามือค่ะ หรือว่าน้ำยานะคะ ถ้าน้ำยาเข้ามือมันจะเป็นแผลแล้วปูดค่ะ
อ่า
แล้วก็ ข้อที่สามใส่แมสค่ะ เอาไว้กันฝุ่นเข้าปากค่ะ
อ่า
แล้วก็อันที่สี่ผ้ากันเปื้อนค่ะ
เอา
เอาไว้กันสิ่งสกปรกเข้าใส่เสื้อเอาค่ะ
อ่า
ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบใจแม่พูด ละเอียดดี
ค่ะ